สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำรถเข็นไฟฟ้ารุ่นน้ำหนักเบาทั้ง 2 รุ่นนี้กันนะคะ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมที่หลายคนส่วนใหญ่ซื้อกันค่ะ เริ่มต้นที่รุ่นแรกก่อนนะคะ รุ่นนี้ CM-112 Prime ค่ะ น้ำหนัก 13.5 กิโลกรัม วิธีการพับก็สามารถพับได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดอุปกรณ์ใด ๆ นะคะ ผู้หญิงคนเดียวก็สามารถยกได้ค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ CM-112 EBM ก็สามารถพับเก็บได้เหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องถอดอุปกรณ์ค่ะ วิธีการพับเก็บทั้งสองรุ่นนี้ก็จะคล้ายกันเลยนะคะ รุ่นนี้ผู้หญิงคนเดียวก็สามารถยกได้เหมือนกันค่ะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะก็จะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูกันนะคะ ว่าแต่ละรุ่นใช้งานกันยังไงบ้างค่ะ วิธีการใช้งานระบบไฟฟ้าของรุ่น CM-112 Prime นะคะ ผู้ใช้งานเปิดจอยสติ๊กขึ้นมาค่ะ ด้านล่างจะเป็นแถบไฟแสดงความเร็วนะคะ ปรับได้ 5 ระดับค่ะ ส่วนด้านบนเป็นแถบไฟแสดงแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็ใช้คันโยกตรงนี้นะคะ บังคับทิศทางได้เลย และเมื่อหากต้องเปลี่ยนเป็นระบบแมนนวลนะคะ ก็ปิด รอสักพักแล้วก็มีผู้ช่วยเข็นจากทางด้านหลังค่ะ วิธีการใช้งานระบบไฟฟ้าของรุ่น M112 EBM รุ่นนี้จะมีวิธีการเปลี่ยนระบบระหว่างระบบไฟฟ้าและระบบแมนนวล ตัวก้านสีส้มเป็นการเปลี่ยนระบบค่ะ หากต้องการใช้งานระบบไฟฟ้าให้ดันไปข้างหน้าทำทั้งสองข้างนะคะ ก็เปิดจอยสติ๊ก ปุ่มเปิดปิดสองปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับระดับความเร็วค่ะ สามารถปรับได้ 5 ระดับ แล้วก็ดันคันโยกตามทิศทางได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้งานระบบแมนนวลนะคะ ให้ปิดจอยสติ๊กก่อน แล้วก็เปลี่ยนระบบแมนนวลนะคะ ให้ดันก้านสีส้มมาทางด้านหลังค่ะทำทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เข็นเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ